ขอได้รับความขอบคุณจากพวกเราทีมงานของ สุชาติชุบนะครับทีมงานของผู้ใหญ่แก่เวทีเมืองเพชรและรุ่งอรุณเอ็นเตอร์เทนเมนต์ด้วยนะครับ
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมแปรปรีและขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมแปรปรีและขอให้รวยขอให้รวย งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้สวยๆใครมีลูกหญิงลูกชายให้ว่านอนสอนง่ายอีกด้วยเงินทองให้เต็มห้องเต็มหอ ถ้าไม่พอขอให้ท่านถูกหวยทุกท่านจงมีราศีผ่องใส ให้ทุกจงโยกให้โศกจงไกล อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมแปรปรีแล้วขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมแปรปรีแล้วขอให้รวยขอให้รวย
สำหรับค่ำของคืนวันนี้นะครับทีมงานของวงดนตรีลูกทุ่งรุ่งอรุณเอ็นเตอร์เทนเมนต์นะครับน้องๆนางรำสาวสวยทั้งสองนะครับกราบนมัสการขอบคุณไปทางพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสวัดเพียงนะครับพระประหลัดสนธยานะครับขอบคุณไปทางทีมงานของสุชาติกุ๊กเวทีของท่านผู้ใหญ่เก๋เวทีเมืองเพชรนะครับขอบคุณมิตรรักนักรำทุกๆท่านขอบคุณท่านผู้นำชุมชนนะครับร้านค้าประชาชนด้วยนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับสองคณะสองเวทีขอได้รับความขอบคุณจากพวกเราทีมงานของวงดนตรีลูกทุ่งรุ่งอรุณเอ็นเตอร์เทนเมนต์เดินทางกลับบ้านปลอดภัยฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ